สวัสดีครับ กลับมาพบกับเอ้ระเหยลอยชายอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จริงๆแล้วอยากจะพักนะครับ เพราะว่ามีเรื่องงานอะไรเยอะแยะที่จะต้องสะสางนะครับ แต่ก็นึกถึง หลายๆท่านเคยบอกไว้ว่า เล่าอะไรได้ก็เล่าไปก่อนครับ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าเวลาที่เราเหลืออยู่นั่นน่ะจะมีอีกมากน้อยสักแค่ไหน แล้วการเล่าเรื่องเล็กๆน้อยๆของเราเนี่ยที่คิดว่าเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็อาจจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นได้ครับ วันนี้ก็เลย ไม่ได้ชวนฟังแผ่นเสียงนะครับ มาดูเรื่องของการอ่านบ้างดีกว่านะครับ โดยเฉพาะหนังสือที่ระลึกงานต่างๆ เผอิญช่วงนี้กำลังจัดเรื่องของหนังสือนะครับ ก็เลยนึกถึงว่า ปัจจุบันนี้งานดนตรีต่างๆ งานศิลปวัฒนธรรมต่างๆที่เกิดขึ้น สิ่งหนึ่งที่มันหายไปก็คือเรื่องของหนังสือครับ ไม่ว่าจะเป็นสูจิบัตร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนังสือที่ระลึกอะไรก็ตาม เพราะว่าเรื่องของ ธรรมชาติของการอ่านของคนเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไป อ่านน้อยลงนะครับ แล้วก็เรื่องของการลงทุนในการจัดทำสิ่งพิมพ์มันก็มีค่าใช้จ่ายที่สูงพอสมควร แต่อย่างไรก็ตามครับ วันนี้จะพากลับไปในปี 2524 ครับ ซึ่งเป็นปีที่ เหตุการณ์สำคัญที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดความเคลื่อนไหวในแวดวงของดนตรีไทยมากมายครับ นั่นคืองานมหกรรมดนตรีศรีศตวรรษครับ เนื่องในวาระ 100 ปีเกิดของคุณครูหลวงประดิษฐไพเราะศิลปบรรเลงนั่นเองนะครับ มีจัดกิจกรรม มีพิธีไหว้ครูตั้งแต่มีทำบุญวันที่ 6 สิงหาคม 2524 นะครับ ที่วัดบวร แล้วก็มีการแสดงดนตรีหลากหลายรูปแบบมากเลย ตั้งแต่วันที่ 7 8 9 ที่โรงละครแห่งชาติครับ ซึ่ง จะขอละไว้ก่อนว่าจะไปเล่าในโอกาสต่อไปก็แล้วกัน แต่ว่าวันนี้อยากจะมาแนะนำเรื่องของสิ่งหนึ่งที่มันประกอบอยู่กับงานต่างๆครับ นั่นคือเรื่องของหนังสือนั่นเองนะครับ ว่าในงานนั้นเกิดหนังสือเกิดสิ่งพิมพ์เกิดหลักฐานอะไรที่มันยังตกทอดกันอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ในงานนั้นครับ ชื่อว่างาน ถ้าเราดูจากโปสเตอร์นะครับ นี่เป็นโปสเตอร์เก่านะฮะ มหกรรมดนตรีศรีศตวรรษครับ ฉลองครบรอบ 100 ปีหลวงประดิษฐไพเราะศรศิลปบรรเลง รูปถ่ายนี้เป็นรูปถ่ายของวงมหาดุริยางค์ครับ ซึ่งก็เป็นการแสดงหลักการแสดงหนึ่งที่เกิดขึ้นในวันที่ 8 และ 9 สิงหาคมครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการแสดงมหาดุริยางค์ที่ แตกต่างจากครั้งแรกๆที่ผ่านมาก็คือมีการรวมตัวกันของนักดนตรีที่ไม่ใช่เฉพาะนักเรียนในรั้วของวิทยาลัยนาฏศิลป์เท่านั้นนะครับ เป็นนักเรียนเป็นครูบาอาจารย์ เป็นมืออาชีพจากทั่วประเทศมาร่วมกันครับ ซึ่ง การบรรเลงครั้งนั้นก็ถือว่า ประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ เรียกว่าโรงละครแตกเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีการบรรเลงดนตรีมากมายครับ โหมโรงปฐมดุสิต เชิดใน ชมแสงทองด้อมค่าย เดี่ยวระนาดสองรางอาหนูแสนคำหนึ่งแล้วก็มีการแสดงของวงกู่เจิงด้วยครับของอาจารย์ชนกสาคริกเพลงลาวเสียงเทียนมีขิมหมู่เพลงลาวแพนแล้วก็มีอังกะลุง250คนของอาจารย์สวิทย์ทับทิมศรีการแสดงมหาดุริยางค์นั่นเองครับก็ทำให้เกิดเทปชุดแรกนะครับของแกรมมี่ก็ว่าได้ตอนนั้นผมไม่แน่ใจว่ามีแกรมมี่หรือยังแต่ว่ายังเป็นลักษณะของการจัดจำหน่ายการเผยแพร่โดยออนป้านะครับหลังจากงานนั้นไม่นานครับคุณไพบูลย์ดำรงชัยธรรมนะครับก็ได้มาติดต่อเพื่อที่จะขออนุญาตในการเผยแพร่แล้วก็จำหน่าย การแสดงสดมหาดุริยางค์ครั้งนั้นนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเทปชุดแรกของแกรมมี่ก็อาจจะเรียกว่าอย่างนั้นก็ว่าได้นะครับเป็นเทปลักษณะนี้ครับมีอยู่2ชุดนะฮะมี2ม้วนใน1ชุดนะครับอันนี้เป็นเทปที่มา remaster ใหม่นะครับของจริงเนี่ยจะเป็นปกสีส้มกับปกสีเขียวๆนะฮะซึ่งก็ยังมีอยู่แต่ว่าไม่แน่ใจว่าคุณภาพจะเปิดได้หรือเปล่านะครับอย่างไรก็ตามครับในการแสดงนี้มีช่อง7สี แบบบันทึกเป็น วิดีโอไว้ด้วยผมคิดว่าลอง search หาดูใน YouTube ก็คงมีนะครับนี่คือเรื่องของเสียงที่มันเกิดขึ้นในงานนั้นมี เทปเพลงของอาจารย์ชนกสาคริกจำหน่ายด้วยครับแววเสียงขิมซึ่งอาจารย์ชนกได้เล่ามาในตอนที่ผ่านๆมาแล้วนะครับว่าตัวขิมตัวที่ใช้ตีนั่นน่ะมันพิเศษยังไงมันมีเรื่องราวอย่างไรแล้วก็เสียงของอาจารย์ชนกในขิมอันนั้นแหละที่มันกลายเป็น ไตเติ้ลของวันนี้วันพระมาจนถึงปัจจุบันนี้แต่เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องที่จะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าคือเรื่องของสิ่งพิมพ์นะครับที่เกิดขึ้นในงานนั้นสิ่งพิมพ์หลักครับคือหนังสือ อนุสรณ์คำหนึ่งในวาระ100 ปีเกิดหลวงประดิษฐไพเราะศรศิลปบรรเลงในนี้ก็เป็นเรื่องของประวัติของคุณครูหลวงประดิษฐไพเราะครับแล้วก็มีบทความหลายๆเรื่องที่น่าสนใจครับมีรูปถ่ายนะฮะมีประวัติของท่านนะครับก็มี บทความข้อเขียนของหลายๆท่านนะครับที่เล่าเรื่องของคุณครูหลวงประดิษฐไพเราะแล้วก็ ความสัมพันธ์ความเกี่ยวข้องที่เกี่ยวกับตัวท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณครูมนตรีตราโมทคุณครูประสิทธิ์ถาวรครูบุญยงเกตคงนะครับอาจารย์ดร.อุทิศนาคสวัสดิ์นะครับอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์นะฮะแล้วก็ มีอีกหลายๆท่านนะครับมีรูปถ่ายสำคัญสำคัญด้วยนะครับแล้วตอนท้ายก็มี โน้ตเพลงที่เป็น โน้ตเพลงลาวเสียงเทียนซึ่งบุตรชายของท่านคืออาจารย์ประสิทธิ์ศิลปบรรเลงเนี่ยได้มาเรียบเรียงไว้ในแบบของ String Quartet นะครับ ในตอนท้ายเล่มก็มีเรื่องของสแตมป์ด้วยนะครับก็ถือว่าครูหลวงประดิษฐไพเราะนั้นน่าจะเป็นบุคคลสามัญคนแรกที่ปรากฏอยู่ในสแตมป์นะครับแล้วก็สามารถใช้ส่งจดหมายอะไรได้จริงนะครับปัจจุบันก็กลายเป็นของสะสมไปแล้วด้านท้ายก็เป็นเรื่องของกำหนดการงานที่เกิดขึ้นนะครับการอธิบายเรื่องการบรรเลงมหาดุริยางค์ไทยนะครับอาจารย์ประสิทธิ์ถาวรนะครับมีประวัติเพลงอะไรต่างๆเหล่านี้มีรายชื่อของนักดนตรีด้วยซึ่งนักดนตรีที่ร่วมเล่นมหาดุริยางค์ ในยุคนั้นในปี 2524 ก็เติบโตขึ้นมาเป็นครูบาอาจารย์เยอะแยะมากมายครับ ซึ่งก็ถือว่าเรื่องของสูจิบัตรเรื่องของสิ่งพิมพ์ทั้งหลายเนี่ยมันสามารถที่จะบอกเล่าอะไรบางอย่างนะครับเสียงเพลงบรรเลงมันจบไปแต่ว่าเรื่องของการบันทึกต่างๆเหล่านี้สำคัญนะครับนี่คือเล่มหลักที่เกิดขึ้นนะครับ เล่มที่2เป็นสูจิบัตรการบรรเลงมหาดุริยางค์ครับเป็นหนังสือแผ่นบางๆเล็กๆนี่แหละครับซึ่งก็แจกให้กับผู้ที่ เข้าชมการแสดง ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ในช่วงนั้นนะครับวันศุกร์นี่มีการ ประชันปี่พาทย์ด้วยนะครับมีปี่พาทย์มอญมีโยธวาทิตมีอังกะลุงต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับแต่ส่วนเรื่องของวันเสาร์อาทิตย์นั้นเป็นเรื่องของวงมหาดุริยางค์นะครับก็เป็นสูจิบัตรเล่มเล็กๆครับในนี้ก็มีเรื่องของกำหนดการมีเรื่องของประวัติเพลงนะฮะน่าสนใจนะครับมากมายเลยทีเดียวนะครับ นะฮะแล้วก็มีรายนามผู้บริจาคนะครับ ว่ามีใครที่สนับสนุนกิจกรรมของมูลนิธิที่เกิดขึ้นตอนนั้นบ้างนะครับตอนท้ายเล่มก็มีเรื่องการขอขอบคุณใครทั้งหลายก็เป็นสูจิบัตรเล่มบางๆนะครับส่วนเล่มสำคัญอีกเล่มหนึ่งครับซึ่งจริงๆมันเป็นความตั้งใจของอาจารย์คุณหญิงชิ้นที่จะพิมพ์มาตั้งแต่เผยแพร่มาตั้งแต่ 2498 ในคราวที่ งานพระราชทานเพลิงศพของคุณครูหลวงประดิษฐไพเราะแล้วแต่ว่าไม่ทันแต่ท่านตั้งใจไว้ตั้งแต่ ในปี 2498 แหละครับล่วงเลยมาจน 26-27 ปีครับถึงได้ทำเล่มนี้เป็นการรวบรวมผลงานเพลงของคุณครูหลวงประดิษฐไพเราะครับในลักษณะของรูปแบบของเป็นโน้ตนะฮะหนังสือเล่มนี้คือ ศรทองครับ ประชุมผลงานเพลงของหลวงประดิษฐไพเราะนะครับความตั้งใจเดิมเนี่ยอาจารย์คุณหญิงชิ้นเนี่ยอยากจะรวบรวมไว้สักประมาณ100เพลงนะครับแล้วหนังสือเล่มนี้ตอนแรกเราเรียกว่าหนังสือ100เพลงนะฮะที่ยังตอนยังพิมพ์ไม่เสร็จนะครับแต่ปรากฏว่าเมื่อทำไปทำมาแล้วเล่มมันหนามากครับเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้จึงมีโน้ตอยู่ประมาณ71เพลงแต่ว่ามันมีความน่าสนใจหลายๆอย่างครับถ้าเราดูเข้าไปมันมีรูปสำคัญสำคัญเยอะแยะมากมายนะฮะสารบัญนะครับมีเพลงหลายๆกลุ่มครับเพลงโหมโรงนี่ก็มี8เพลงมีเพลงชุดมีเพลงทำนอง3ชั้นมีทำนองทางเปลี่ยนอีก6เพลง ทำนองที่เป็นเพลงเถาอีก40เถานะฮะแล้วก็มีโน้ตที่เป็นเพลงไทยประสานเสียงแบบสากลอีก2เพลงนะครับซึ่งก็รวมแล้วก็คือ71เพลงนั่นเองนะครับแต่มันไม่ได้มีแค่นั้นครับ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยใช้ระบบการจัดพิมพ์เรียงพิมพ์โน้ตโดยระบบคอมพิวเตอร์ในยุคแรกๆเลยซึ่งมันไม่ได้สะดวกแบบสมัยนี้ครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราต้องการทำโน้ตเป็น2ระบบนะฮะโน้ต2ระบบคืออะไรก็คือว่าจะเห็นว่าข้างในนี้เป็นโน้ตที่เป็นตัวเลขด้วยแล้วก็เป็นโน้ตที่เป็นดูเป็นภาษาอังกฤษด้วย โน้ตที่เป็นตัวเลขนั้นเป็นโน้ตที่คุณครูหลวงประดิษฐไพเราะ ศรศิลปบรรเลงได้คิดค้นขึ้นครับเมื่อปี 2456 เมื่อคราวที่ท่านได้ไปสอนที่โรงเรียนราชินี เพราะว่าท่านจะต้องสอนนักเรียนจำนวนมากมายครับ แล้วก็เป็นนักเรียนหญิงทั้งนั้นนะฮะ แล้วก็เป็นลักษณะของเครื่องสายเป็นหลัก การที่จะไปต่อมือ การที่จะไปจับมือ หรือว่าการที่จะใช้เวลาน้อยๆให้ได้ผลได้ดีที่สุดนั้น จะต้องมีโน้ตมาช่วย ท่านไม่ได้เรียกว่าโน้ตครับ คุณครูหลวงประดิษฐไพเราะสอนศิลปะเพลง ท่านคิดระบบนี้ขึ้นมาแล้วท่านเรียกว่าเครื่องหมายช่วยจำนะครับนะฮะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวจะอธิบายต่อไปว่าโน้ตในระบบแรกที่คุณครูหลวงประดิษฐไพเราะคิดก็ไม่ใช่เป็นลักษณะของการกั้นห้องแบบนี้ แต่ใช้เป็นลักษณะของตัวเลข บางทีเราก็เรียกโน้ตชนิดนี้เรียกว่าโน้ต9ตัวก็มีครับ เพราะว่าคุณครูหลวงประดิษฐไพเราะท่านเอาเรื่องของซอด้วงนี่เป็นหลัก สายเปล่าของซอด้วง สายแรกซึ่งตรงกับเสียงซอน ท่านนับเป็นเสียงที่1 มันคือโน้ตที่แทนตำแหน่งของเสียงนั่นเอง เมื่อนับไปเรื่อยๆซอนลาทีโดเรเปิดเป็นสายเปล่า จนไปถึงลาสูง ก็มีทั้งหมด 9 เสียงที่เป็นเสียงหลักนะครับ ในคราวนั้นการเผยแพร่หนังสือโน้ตศรทองนี้ก็ใช้ระบบโน้ต 9 ตัวด้วย 1 ประเภท และข้างล่างก็คือเป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะครับS L M D อะไรทั้งหลายตอนนั้นนะครับ คือS ก็คือแทนซอลนั่นเองนะครับL ก็คือแทนลานั่นเอง เพราะว่าในสมัยนั้นคอมพิวเตอร์ยังไม่มีเรื่องของการใช้แบบโน้ตที่เป็นภาษาไทยนะครับ ก็จะจำเป็นที่จะต้องใช้เรื่องของ ตัวหนังสือภาษาอังกฤษมาแทนคำว่าโดเรมีฟาซอลอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ นอกจากโน้ต 71 เพลงแล้วก็ยังมีการอธิบาย นะครับ วิธีการอ่านโน้ตด้วยนะครับ ว่าโน้ต 9 ตัวของคุณครูหลวงประดิษฐไพเราะนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ แล้วก็เนี่ยฮะมีการ แบ่งห้องโน้ตลักษณะของการนับจังหวะมากมายเลยทีเดียวครับ นะฮะเป็นการใช้คันชักแบบต่างๆนะฮะซึ่งก็อธิบายไว้ในนี้ด้วยนะครับ นะฮะ นะเปรียบเทียบกับเรื่องของ โดเรมีฟาซอลว่าอะไรคืออะไรนะครับ แล้วนอกนั้นก็จะมี รูปของครูบาอาจารย์หลายๆท่านที่เกี่ยวข้องกับคุณครูหลวงประดิษฐไพเราะนะครับมีรูปเจ้านายหลายๆท่านนะครับ นอกจากโน้ตแล้วนะครับ ก็ยังมีเรื่องของการอธิบายเพลงด้วยนะครับก็คือว่าอย่างเช่นอย่างยกตัวอย่างเพลงชมแสงจันทร์นี่นะครับมีโน้ตแล้วมีประวัติเพลงด้วยแล้วก็มีบทร้องด้วยนะครับบทร้อง หลายๆรูปแบบที่ปรากฏขึ้นนะครับซึ่งก็ ถือว่าอธิบายไว้อย่างค่อนข้างครบถ้วนดีทีเดียวนะครับมีทั้งหมด71เพลงนะฮะ นี่ก็เป็นหนังสือ3เล่มหลักๆที่มันปรากฏขึ้นในงาน100ปีคุณครูหลวงประดิษฐไพเราะศรศิลปบรรเลงนะครับซึ่งถ้าใครสนใจก็ยังพอสอบถามได้เล่มนี้ยังพอมีเหลืออยู่นะครับเล่มนี้ก็ยังมีพอมีเหลือที่จะ แบ่งปันได้นะครับทีนี้ประเด็นก็คือว่า ปีนี้คือปี 2563 ครับ ปีหน้า 2564 จะเป็นปีที่ครบ 140 ปีเกิดของคุณครูหลวงประดิษฐไพเราะศรศิลปบรรเลง เราก็กำลังวางแผนอะไรกันอยู่หลายๆอย่าง เรื่องของหนังสือที่เป็นโน้ตเพลงอาจจะไม่มีความจำเป็นแล้วในโลกของปัจจุบันนะครับเรากำลังมองในเรื่องของโลกของออนไลน์ เรื่องของอะไรหลายๆอย่าง ครูหลวงประดิษฐไพเราะนั้นท่านประพันธ์เพลงไว้ประมาณ 300-400 เพลงครับอันนี้ไม่รวมเรื่องของทางเดี่ยว ซึ่งแตกไปอีก ไม่รวมถึงเพลงสั้นๆ เพลงเกร็ดสั้นๆ หรือว่าเพลงมอญอันนี้ก็ยังไปไม่ถึงเลยนะครับแล้วก็เราก็มีโน้ตอยู่แล้ว 80-90% คิดว่าอยากจะเผยแพร่ต่อไปในอนาคตนะครับ ก็ลองติดตามกันแล้วกันว่าในปีหน้านั้นเราจะพอมีกำลังเราจะมีเวลาโควิดจะกรุณาทำให้เราได้มีโอกาสในการทำงานอะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับ ปีหน้าคือ 140 ปีคุณครูหลวงประดิษฐไพเราะศรศิลปบรรเลง แต่อย่างไรวันนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่าในการจัดงานทุกๆ ครั้งเรื่องของสิ่งพิมพ์ต่างๆ มันก็ยังมีบทบาทสำคัญในการบันทึกช่วยจำแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายสำหรับผู้ที่สนใจลองสอบถามได้นะครับ เรายังมีหนังสือต่างๆเยอะแยะที่น่าจะพอจะแบ่งปันได้บ้างนะครับโอกาสหน้า ก็อาจจะมาทยอยเล่าเรื่องของหนังสือในงานต่างๆ หนังสือที่หายากหนังสือที่ยังพอ จำหน่ายแบ่งปันกันได้บ้างไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ยังคิดว่าการที่เราเคยบอกว่าคนไทยอ่านหนังสือวันละ7บรรทัดมันคงไม่ตรงมากนัก อาจจะต้องมาตั้งคำถามกันไหมว่า แล้วไอ้7บรรทัดเนี่ยเราอ่านอะไร หรือมากกว่านั้นเราอ่านอะไรแล้วเราได้อะไรจากหนังสือต่างๆ เหล่านี้บ้าง ไว้มาพบกันคราวหน้า เดี๋ยวเราจะหยิบยกเอาหนังสือที่น่าสนใจหลายๆเล่มมาคุยกันต่อไปครับ